มาดามแป้งเอาจริงสั่งเข้มทันทีหลัง3ทีมไทยลีก3แฉแหลกพฤติกรรมล้มบอลติดสินบนผู้ตัดสิน เกิดกระแสสั่นสะเทือนวงการลูกหนังไทยอีกครั้งเมื่อ3สโมสรดังจากไทยลีก3ได้แก่มหาวิทยาลัยนน.กรุงเทพสงขลา FC และปัตตานี FC รวมพลังกันออกแถลงการผ่านเพจสโมสรประณามพฤติกรรมล้มบอลและติดสินบนผู้ตัดสินในศึกไทยลีก3รอบแชมเปี้ยนลีกที่มีเดิมพันสูงเพื่อเลื่อนชั้น โดยเฉพาะสงขลา FC ที่ถึงขั้นเผยว่าเคยพบเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วในอดีตสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลและความตั้งใจจริงของแต่ละทีมในการปกป้องความบริสุทธิ์ของการแข่งขัน ล่าสุดมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับทราบเรื่องราวดังกล่าวแล้วและแสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยผ่านเด็ดขาดพร้อมเตรียมมาตรการเข้มข้นรับมือทันทีเพื่อปกป้องความโปร่งใสในวงการฟุตบอลไทยและรักษามาตรฐานของเกมกีฬาให้บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด ไม่มีใครอยู่เหนือกติกาและเราจะไม่ปล่อยให้สิ่งผิดๆมาทำลายอนาคตฟุตบอลไทยแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยถึงจุดยืนของมาดามแป้ง